สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับแอดมินมาแบ่งปันในส่วนของนะ เด่น10หน่วยบนเพียงแค่2ตัวเลขเท่านั้นนะทีนี้แอดมินก็ยังไม่ได้คำนวณต่อนะแล้วก็นี่ก็เป็นผลนะของงวดที่ออก2 3 5นะอันนี้คือเป็นแถบนะช่องของการนำตัวเลขมาบวกกันอันนี้ก็คือผลของการบวกแล้วก็รอผลก็คือช่องนี้นะส่วนตรงนี้นะครับก็คือ110หน่วยของรางวัลที่1อันนี้ก็ช่องนี้ก็จะเป็น2ตัวล่างอันนี้ก็คือ110หน่วยครั้งที่1 110หน่วยครั้งที่2 110หน่วยครั้งที่3แล้วก็110หน่วยครั้งที่4เดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับว่างวดประจำวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2515 นั้นนะครับ เด่น10หน่วยบนนะเพียงแค่2ตัวเลขนี้จะมาหรือไม่นะเราก็ มาคำนวณแล้วก็หากันนะครับว่า สูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่าทีนี้แอดมินก็คำนวณถึงแค่2 3 5นะ สูตรนะครับสูตรก็คือเราจะใช้นะ10ครั้งที่3งวดก่อนนะอันนี้เราจะหาในงวดนี้เพราะนั้นงวดก่อนก็คือตัวนี้เลยนะ10ครั้งที่3คือเลข4นะก็คือตัวนี้นะครับบวกด้วยนะร้อยนะร้อยครั้งที่3งวดปัจจุบันนะแล้วก็บวกด้วยหน่วย ครั้งที่3งวดปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันจะเป็น4 4 5ตัวนี้4 4 5นะทีนี้เราจะหางวดใหม่กันเดี๋ยวเราก็จะไล่ดูนะไล่ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือได้2 3 5เพราะฉะนั้นนะก็คือจุดนี้ สูตรก็คือใช้10นะงวดก่อนนะ10ครั้งที่3งวดก่อนก็คือเลข8ตัวนี้นะครับ ก็เอาเลข8มาใส่นะ บวกด้วย100นะครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข4ตัวนี้นะครับ ก็นำเลข4มาใส่แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่3ปัจจุบันคือเลข6ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น8บวก4ก็เป็น12นะตัวหน่วยคือเลข2และนำเลข2ไปบวก6ก็เท่ากับเลข8นะตัวแรกไอเมนใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมาชิกก็บวก1นะก็จะเป็นเลข9 8หรือ9จะมานะ10หน่วยบนหรือเปล่านะครับทีนี้ก็มาดู นะผลออกที่0นะหลักร้อยเลข0เราไม่เกี่ยวนะ หลัก10ก็คือเลข6นะครับแล้วก็หลักหน่วยคือเลข8นะ ก็เข้ามานะตามเป้านะครับคือเลขนี้นะ อ่ะเอาใหม่นะครับ ใช้10ครั้งที่3นะงวดก่อนนะก็คือเลข7ตัวนี้นะครับก็นำเลข7มานะบวกด้วยร้อยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข5แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่3ปัจจุบันคือเลข7ตัวนี้นะครับเพราะนั้น7บวก5เป็น12เอาตัวคือเลข2อันนั้นเลข2ไปบวก7ก็เท่ากับเลข9เป็นตัวแรกประธานสมาชิกก็บวก1นะก็จะเป็นเลข10เอาตัวหน่วยคือเลข0นะครับ ผลออกที่เลข1 5 9นะหลักร้อยไม่เกี่ยว1นะหลัก10คือเลข5นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เลข9นะ ก็ของเรามีเลข9นะ1ตัวหรือ2ตัว จะมาแค่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับในสูตรนี้ ก็ถือว่าเป็นนะสูตรที่ดีแล้วก็ได้น้อยชุดนะทีนี้นะครับทีนี้เราก็มาคำนวณอีกนะว่างวดต่อไปจะได้เลขอะไรก็คือนะ10นะงวดก่อนนะ10ครั้งที่3งวดก่อนคือเลข4นะก็เอาเลข4มาใส่ คำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะ ร้อยนะครับครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข5นะ แล้วก็บวกด้วยหน่วย นะหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข9นะครับ เพราะฉะนั้น4บวก5ก็เป็น9 9บวก9ก็เป็น18นะ ในเลข8นะครับบวก1ก็จะเป็นเลข9ตามนี้นะครับผล ก็คือ308นะ3 0 8แบบนี้ นะของเรามีเลข8นะ2ตัวมา1ตัวเด่น10หน่วยบนเท่านั้นนะครับถือว่าผ่านนะไม่เชื่อนะครับเอาใหม่นะก็งวดต่อไปเราก็จะใช้หลัก10งวด ก่อนก็คือเลข2นะ บวกด้วยนะครับหลักร้อย ครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข5นะแล้วก็บวกด้วยเลข9นะครับก็คือหลักหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น2บวก5เป็น7 7บวก9ก็เป็น16เอาตัวหน่วยคือเลข6ตรงนี้นะครับบวก1คงที่ไป ก็จะเป็นเลข7นะเราก็มาดูกันนะออกที่5 9 7 5นะครับ9 7นะตามนี้นะครับเพราะนั้นเลข7เลขนี้ก็เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยนะเด่น10หน่วยบนเท่านั้น2ตัวมา1ตัว นะเราก็จะมีโอกาสไหมในงวดประจำวันที่16ที่จะถึงนะครับ ทีนี้ก็คำนวณต่อนะครับก็ใช้หลัก10งวดก่อนคือเลข0นำ0มาใส่ตรงนี้นะครับบวกด้วยนะหลักร้อยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข8บวกด้วยหลักหน่วยนะครั้งที่3ก็คือเลข6งวดปัจจุบันนะ0บวก8เป็น8 8บวก6ก็เป็น14เอาตัวคือเลข4นะบวก1ไปก็เป็นเลขอะไรครับเลข5นะ ผลออกที่905 9 0และเลข5นะเพราะนั้นเลข5เลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะ ทีนี้เช็คไปพร้อมๆกันนะเพราะนั้น งวดก่อนก็คือเลข1 10นะ10ครั้งที่3งวดก่อนคือเลข1ก็นำเลข1มาบวกด้วย หลักร้อยนะครับหลักร้อย ครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข2แล้วก็บวกด้วยเลข4ก็คือหลักหน่วยครั้งที่3นะงวดปัจจุบันนะครับ ก็ตามนี้เพราะนั้น1บวก2เป็น3และนำเลข3บวก4ก็เป็นเลข7นะครับ บวก1คงที่ไปนะก็เป็นเลข8นะ7หรือ8จะมา10หน่วยบนหรือไม่นะครับ ผลก็คือ8 6 7 8นะครับ6อีกตัวหนึ่งก็คือเลข7เลข7ตัวนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะทีนี้นะครับทีนี้ ก็จะใช้เลข3คือหลัก10นะครั้งที่3งวดก่อนนะครับนำเป็นตัวตั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข9แล้วก็หลักหน่วย นะครั้งที่3นะครับงวดปัจจุบัน9และ9นะก็จะใส่9และ9แบบนี้3บวก9เป็น12เอาโดยเลข2และนำเลข2บวก9เป็น11เอาโดยเลข1นะบวก1คงที่ไป1บวก1ก็เป็นเลข2นะเรามาดูกันนะครับว่าเลข1กับเลข2จะติด10หน่วยบนหรือเปล่านะ ผลก็คือ6 1 8นะ6 1และเลข8นะแอดมินขออนุญาตใช้ปากกาแดงและปากกาน้ำเงินเพื่อแยกคัดนะเพื่อจะได้เห็นชัดเจนขึ้นเพราะนั้นเลข1ก็เข้าตำแหน่งของหลัก10เห็นไหมครับก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่ ก็ใช้เหมือนเดิมนะ หลัก10ครั้งที่3งวดก่อนนะก็คือเลข8นะครับ บวกด้วยนะบวกด้วย หลักร้อยและหลักหน่วยนะ ครั้งที่3งวดปัจจุบันก็คือ5และ8นะครับก็นำเลข5และเลข8มาใส่แบบนี้นะครับ8บวก5เป็น13เอาตัวเลข3และนำเลข3บวก8นะครับเท่ากับ11เอาตัวคือเลข1บวก1คงที่ไปก็เป็นเลข2เหมือนเดิมเลย1หรือ2จะมาตำแหน่งของ10หน่วยบนหรือเปล่านะครับ ผลก็คือ919นะ 9นะ1 9นะครับเพราะฉะนั้นเลข1เลขนี้ที่เราคำนวณไว้นะครับก็มาตำแหน่งของหลัก10บน ถือว่าผ่านนะครับทีนี้นะทีนี้ก็ หมดหน้ากระดาษทีนี้แอดมินขออนุญาตเลื่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้เหมือนเดิมก็คือหลัก10นะงวดก่อนก็คือเลข7นะครับ ก็นำเลข7มาใส่บวกด้วย นะ ร้อยครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือ4และ3นะครับก็นำเลข4บวกเลข3นะเพราะนั้น7บวก4เป็น11เอาตัวคือเลข1และนำเลข1ไปบวก3ก็เป็นเลข4เป็นตัวแรกบวก1คงที่ไปก็เป็นเลข5นะครับ4หรือ5จะมาตำแหน่ง10หน่วยบนหรือเปล่านะครับเพราะนั้นนะออกที่6 4 2นะตัวนี้นะครับ6 4 2นะคัดแยกให้เห็นชัดๆนะครับว่าอันนี้คือการคำนวณสดนะ ถือว่าผ่านเลข4ก็เข้ามานะครับทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่ก็ใช้เหมือนเดิมเลข1ก็คือหลัก10งวดก่อนนะ10ครั้งที่3งวดก่อนคือเลข1บวกด้วยนะครับร้อยนะครั้งที่3และหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบัน0และ1 0และ1นะครับเพราะฉะนั้น1บวก0เป็น1 1บวก1ก็เป็นเลข2บวก1ก็จะเป็นเลข3นะ ก็จะได้เด่น10หน่วยบนในงวดนั้นก็คือเลข2หรือเลข3นะครับผลก็คือ0 1 2 0 1 2คือเลขนี้นะครับ อันนี้ งวดนี้ก็คือเลข4นะหลัก10ครั้งที่3งวดก่อนคือเลข4บวกด้วยนะครับ5และ0ก็คือหลักร้อยครั้งที่3และ0ก็คือหลักหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันนะก็คือ5และ0นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก0ก็เป็น9นะครับบวก1ไปก็เป็น10เอาตัวเลข0นะ ผลก็คือ1 9 6นะ1 9 6นะครับเพราะนั้นเลข9เลขนี้ ก็เข้าตำแหน่งของหลัก10นะครับถือว่าผ่าน ทีนี้งวดต่อมานะก็คือเลข4เลข4ก็คือหลัก10นะ ครั้งที่3งวดก่อนบวกด้วยหลักร้อย และหลักหน่วยครั้งที่3นะงวดปัจจุบันก็คือเลข2และเลข3แบบนี้นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9นะบวก1ไปก็เป็น10เอาตัวหน่วยเลข0นะครับเพราะนั้นงวดถัดมาออกที่807นะ8 0 7นะครับเพราะฉะนั้นเลข0เลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก10นะครับถือว่าผ่านนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะงวดล่าสุดก็เราจะใช้เลข1ก็คือหลัก10ครั้งที่3งวดก่อนนะคือเลข1นะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่3แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่3นะครับงวดปัจจุบัน2และ8นะ2และ8นะ1บวก2เป็น3นะครับ3บวก8เป็น11เอาถึงที่เลข1นะบวก1คงที่ไปก็เป็นเลขอะไรครับเป็นเลข2นี้นะครับผล ก็คือ4 1 7 4เลข1และเลข7นะครับก็เลข1นี้ เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้เรามาดูสถิติสักนิดนึงนะตั้งแต่ที่แอดมินได้ทำมานะครับ ก็ถือว่าเดินดีทีเดียวนะ ตั้งแต่งวดที่ออก761นะ เราไล่ดูนะครับ761นะก็คือ1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10นะ10แล้วนะครับ11 12 13 14 15 16 16งวดรวดนะ16งวดรวดนะ1ตัวนะ2ตัวมา1ตัวเด่น10หน่วยบนและนะครับ อันนี้ เราจะมาทายผลกันนะจะมาทายผลกันว่า เด่น10หน่วยบน1ตัวหรือ2ตัวนะ1ถึง2ตัวจะมา10หน่วยบนในงวดนี้หรือเปล่า สูตรนี้เดินดีนะครับทีนี้เราก็มาดูเรื่องสูตรกันนะครับก็เราก็จะใช้ในส่วนนี้ก็คือ หลัก10ในงวดก่อนนะหลัก10ในงวดก่อนก็คือเลข2ตัวนี้นะหลัก10ครั้งที่3นะครับงวดก่อนคือเลข2นะครับก็นำเลข2มาใส่นะบวกด้วยหลักร้อยและหลักหน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันก็คือ0และ2แบบนี้0และ2นะเพราะฉะนั้นนะครับ2บวก0เป็น2 2บวก2ก็เป็นเลข4นะบวก1ไปก็เป็นเลข5นะเป็นเลข5นะครับ16กค นะ65นะครับ4หรือ5นะจะมา10หน่วยบนหรือเปล่านะครับตามสถิติแล้วนะครับสูตรถือว่าเดินดีทีเดียว นะตามนี้เลยนะครับ และนะครับก็หวังนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อนะ จากการวิเคราะห์ของแอดมินแล้วนะครับ เลข 5 น่าสนใจทีเดียวนะเลข 5 น่าสนใจทีเดียวนะครับทีนี้นะครับ4หรือ5นะ จะมาตำแหน่งของ10หน่วยบนถ้าคิดว่าสูตรนี้เป็นจริงเพราะนั้นสูตรนี้จะไปประกบกับเด่น10หน่วยบนอีกสูตรหนึ่งที่เดินดีนะครับทีนี้จำ4และ5นี้ไว้นะครับไปประกบคู่กับชุดเด่น10หน่วยบนอีกสูตรหนึ่งก็จะได้2ตัวบนแบบไปกลับนะครับไปแล้วชมครับ ทีนี้นะครับแอดมินก็ให้ท่านสมาชิกพิจารณาสูตรนี้ก่อนนะในงวดก่อนก็คำนวณได้1 2 3นะออกที่4 1 7ถูกต้องนะครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของ หลัก10บนนะอันนี้ก็เป็นงวดใหม่อันนี้ก็คือได้ลงนะในช่องใหญ่ไปแล้วนะครับก็คือช่องเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่นะอันนี้แอดมินจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ สูตรที่แล้วเราได้4และ5เด่น10หน่วยบนถูกต้องไหมครับอันนี้นะ สูตรก็คือใช้หลักแสนคือเลข9นะหน่วยที่1คือเลข7บวก1คงที่เพราะนั้น9บวก7เป็น16เอาหน่วยเลข6 6บวก1ก็เป็น7เดินหน้าไปเป็น8เป็น9 7 8 9ก็จะเด่น10หน่วยบนในสูตรนี้นะแล้วก็อันนี้ให้ดูเรื่องของสถิตินะครับ ให้มินตัดมาที่159นะ159ยังไม่ผิดเลยนะ และคิดว่า นะ ท่านสมาชิกจะเห็นแววนะจะเห็นแววหรือเห็นแสงอุโมงค์นะแสงอุโมงค์นะในความมืดก็จะมีแสงเล็กๆนะที่จะเห็น นะแนวทางนะครับก็คือ จับประกบคู่กันนะระหว่าง2สูตรเด่น10หน่วยบนเพราะนั้น ถ้า2สูตรนี้เดินต่อเดินดีๆ โอกาสที่เราจะถูก2ตัวบนก็ค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควรนะครับในสูตรนี้ได้7 8 9นะอีกสูตรหนึ่งได้4และ5นะเมื่อประกบคู่กันแล้วจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ก็สรุปนะสรุปตามนี้นะครับเด่น10หน่วยบน2สูตรนะ ในเมื่อไม่ ชนกันนะก็จะประกบคู่กันนะสูตรหนึ่งได้4และ5นะครับอีกสูตรหนึ่งก็ได้7 8 9นะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ7 8 9นะแอดมินจะวางไว้ที่หลัก10นะส่วน4และ5แอดมินก็จะวางไว้ที่หลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวบนนะงวดประจำวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2515นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะ74 75นะครับ 84 85 แล้วก็สุดท้าย 94 แล้วก็ 95 ทั้งหมดเพียงแค่ 6 ชุดเท่านั้นนะครับแอดมินชอบ 75 85 และก็ 95 นะครับเป็นตัวเด่นส่วน 74 84 แล้วก็ 94 นั้นเป็นตัวรองนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลนะสำหรับ 2 ตัวบน 2 สูตรนะที่เดินดีแล้วก็มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะถ้าใครสนใจก็นะนำข้อมูลดังกล่าวไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะฝากไว้ด้วยนะครับ 75 85 และ 95 นะครับมาหรือไม่เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะแล้วก็พบกันใหม่ข้อมูลดีๆต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ